สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักของป้านาถทุกท่านนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะป้านาถมารีวิวเหรียญค่ะ เหรียญอันนี้ได้คุยกันแล้วถึงได้รู้ว่าเป็นเหรียญนะคะ จาก FC นะคะ ส่งมา ให้ป้านาถนะคะ เดี๋ยวเขาใส่มาแบบนี้เลยนะคะ มาชมกันนะคะว่า ในนี้มีอะไร เขา โอ้ย ไม่ได้เขา ไม่ได้แพ็คกล่องค่ะ ใส่ซองของเคอรี่มาเลยนะคะ ไม่ได้ติดกาวด้วยใช้แม็กติด ค่ะ ก็น่าจะมีอยู่แค่นี้ ก็น่าจะมีอยู่แค่นี้นี่ก็คงไม่มีแล้วค่ะ ก็คงจะมีอยู่ถุงเดียวค่ะ เพราะจำนวนเหรียญแค่ ไม่เกิน20เหรียญค่ะ เหรียญแค่10กว่าก็ครบค่ะ เนี่ยค่ะ เหรียญที่ป้านาถรับซื้อนะคะ FC เขาส่งมานะคะ เป็นเหรียญ1บาท ครุฑปี17ค่ะ ที่เป็นครุฑ1บาทครุฑ17ที่มีธาตุครบอยู่ในเหรียญเดียวนะคะ ดินน้ำลมไฟครบอยู่ในเหรียญนะคะ เป็นเหรียญที่มีธาตุครบ ดินน้ำลมไฟนะคะ ครุฑ17ค่ะป้านาถรับซื้อนะคะเนี่ยค่ะ เหรียญที่ป้านาถรับซื้อครุฑ17ป้านาถรับอยู่ที่25 บาทค่ะ ได้ตกลงกันแล้วได้คุยกันแล้วว่าป้านาถรับเท่านี้นะ ถ้าจะส่งก็ได้ ถ้าเห็นว่ามันยังถูกอยู่ ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องส่งก็ได้ป้านาถไม่ได้ว่าอะไรแต่ป้านาถรับได้แค่นี้จริงๆ เพราะช่วงนี้ราคาเหรียญเขา ตกต่ำค่ะ ถ้าเป็นหุ้นก็หุ้นลง นะคะ นี่ปี42นะคะป้านาถรับซื้ออยู่ที่30 บาทค่ะ ปี2542นะคะป้านาถรับซื้อนะคะ2542นี่รับซื้ออยู่ที่30 บาทค่ะ และ2534นะคะ ที่ป้านาถรับซื้อนะคะป้านาถรับซื้อเหรียญ10 บาทปี2541 100 บาท 2542 30 บาท 2534 30 บาทนะคะ แอดไลน์ป้านาถนะคะ 0626272555ป้านาถให้ดูเลย เนี่ยค่ะ นี่นะคะ เบอร์ไลน์ป้านาถนะคะ เนี่ยค่ะนะคะ อย่าโทรนะคะ ใช้เพิ่มเพื่อนในไลน์นะคะ ใช้เพิ่มเพื่อนแล้ว แอดไลน์มานะคะ ถามป้านาถว่าป้านาถรับไหมส่งเหรียญให้ป้านาถดูนะคะป้านาถรับเหรียญนะคะ มี FC บางท่านบอกเห็นป้านาถรีวิวแบงค์รีวิวธนบัตรนะคะ บอกก็แล้วถามป้านาถว่าไหนบอกว่าไม่รับแบงค์ป้านาถไม่ได้รับแบงค์นะคะทุก คลิปป้านาถไม่เคยบอกเลยว่าป้านาถรับแบงค์นะคะ ธนบัตรนะคะป้านาถไม่ได้รับนะคะ แต่ที่ป้านาถมีมารีวิวมีที่ FC ส่งมาสาเหตุเพราะเขามีเหรียญ เขามีเหรียญแบบนี้นะคะเขาจะส่งเหรียญมาและเขาก็มีธนบัตรอยู่ด้วยเขาก็จะส่งมารวมแล้วเขาก็จะบอกว่า ป้านาคิดเงินให้หน่อยให้เท่าไหร่ก็ได้คืนเขาก็ไม่เก็บแล้วเขาจะส่งเหรียญมาและธนบัตรอยู่ก็ไม่ อยู่ที่เขาเขาไม่ได้สะสมแล้วเขา มีภาระอย่างอื่นที่จะต้องทำถ้ามาเก็บเหรียญมันจะเป็นภาระเขาบอก ส่งมาให้ป้านาถทั้งหมดเลยประมาณนี้นะคะ ที่ป้านาถรีวิวอยู่บ่อยๆนะคะป้านาถไม่ได้รับซื้อนะคะบอกเลยว่าไม่ได้รับซื้อค่ะแต่เขาส่งเหรียญที่ป้านาถรับซื้อมาแบบนี้ค่ะและเขามีธนบัตรด้วยแล้วเขาก็ส่งมาด้วยค่ะประมาณนั้นนะคะเข้าใจตรงกันนะคะเพราะว่า สาเหตุที่ป้านาถไม่รับธนบัตรเพราะว่าส่วนมากเลยธนบัตรที่อยู่ตามบ้านจะเป็นธนบัตรที่ผ่านใช้นะคะผ่านใช้และเวลาถ่ายรูปมาก็จะไม่ชัด บางทีรอยขาดก็จะมองไม่เห็นเป็นรูก็มองไม่เห็นซึ่งมันเป็นอะไรที่ใช้ไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นป้านาเลยตัดปัญหาไปเลยว่าคือไม่รับค่ะถ้ารับก็ต่อเมื่อเห็นของได้นั่งดูได้พิจารณาได้ดูได้จับต้องโอเคป้านาก็จะซื้อแต่ถ้า FC ถาม นะคะท่านผู้ชมถามว่ารับไหมป้านาบอกเลยว่าไม่รับค่ะ ตัดปัญหาค่ะถ้ารับมานี่ปัญหาจะเยอะค่ะเยอะมากเพราะส่วนมากธนบัตรที่เก็บไว้ที่บ้านนะคะคือเป็นธนบัตรผ่านใช้และบางท่านก็ลอยพับใส่กระเป๋าตังอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งนักสะสมเขาไม่นิยมนะคะป้านาเอามาป้านาก็ขายไม่ได้นะคะ ค่ะเข้าใจป้านานะคะเอามาดูเหรียญต่อ อันนี้จะเป็น10บาทปี41เนี่ยค่ะที่ป้านารับซื้อ100บาทนะคะเหรียญ10บาทปี2541เหรียญนี้สวยนะคะมีผิวยังอยู่เลยเนี่ยค่ะ มี41มา5เหรียญถูกต้องค่ะครบนะคะ41 5เหรียญก็รับไป500บาท ครุฑอีก250บาท25เหรียญนะคะ250บวก60เป็น310บาท310บาทบวกอีก500 810บาทค่ะเนี่ยค่ะส่งเหรียญมาในราคาหน้าเหรียญเท่าไหร่เนี่ย30 50 60 70 70 80บาทค่ะหน้าเหรียญทั้งหมดคือ80บาท80บาทรับไป800ค่ะ ไม่ใช่800สิเกิน ส่งเหรียญมา80บาทรับไปอันนี้5 5 5 6 7 800ค่ะ ถูกต้อง ไม่เกินนะคะเนี่ยค่ะป้านาถรับซื้อนะคะ10บาทปี2541รับซื้ออยู่ที่100บาท10บาทปี2542 30บาท10บาทปี 34 30 บาทค่ะเนี่ยค่ะนะคะป้านาเรียงให้ดูนะคะ ถ้าท่านต้องการที่จะขาย นะคะ add ไลน์ป้านามาเลยไลน์ป้านานะคะ0626272555นะคะเพิ่มเพื่อนในไลน์อย่าโทรนะคะโทรแล้วป้านาไม่ค่อยได้รับนะคะไม่สะดวกรับสายจริงๆค่ะนะคะท่านเพิ่มเพื่อนในไลน์แล้วส่งภาพนะคะส่งภาพแล้วพูดคุยกันเพราะถ้าโทรมาไม่ได้รับก็คือจบเลยก็ไม่ได้ติดต่ออีกใช่ไหมคะ หรือท่านจะโทรอีกท่านก็จะเสียเวลาใช่ไหมคะถ้าท่านนะคะเพิ่มเพื่อนในไลน์นะคะ add ไลน์มาเพิ่มเพื่อนแล้วท่านก็ส่งรูปส่งข้อความไว้ในไลน์นะคะ จะไม่ไปไหนเลยนะคะเพราะป้านาถว่างตอนไหนป้านาถก็จะมา อ่านแล้วก็จะตอบ สะดวกจะตายดีออกนะคะแล้วเช้าๆก็ส่งดอกไม้อวยพรกันสวัสดีตอนเช้าน่ารักออกค่ะนะคะกรุณาอย่าโทรนะคะเพิ่มเพื่อนมานะคะ add ไลน์มานะคะติดต่อกันทางไลน์ดีกว่านะคะ ได้พูดได้คุยได้ทักถามตลอดสารทุกข์สุขดิบอะไรก็ได้คุยกันนะคะ จากที่เป็น ท่านผู้ชมเป็น FC ป้านาถหลายท่านเลยค่ะทุกวันนี้เป็นเพื่อนกันแล้วค่ะ ได้พูดคุยแล้วเป็น เรานักสะสมด้วยกันเรามีแนวทางเดียวกันรักในเหรียญเหมือนกันค่ะคุยกันถูกคอค่ะกลายเป็นเพื่อนกันไปแล้วค่ะตอนนี้ซื้อขายกันแบบไม่ต้องมีอะไรมากเลยทักนิดเดียวรู้กันเลยค่ะเป็นอะไรที่แบบนะคะน่ารักมากค่ะหลายท่านเลยค่ะหลายท่านเลยที่มีความรู้สึกดีๆต่อกันนะคะ เช้าๆก็ทักทายกันนะคะ ทางติดต่อทางไลน์นะคะดีที่สุดนะคะเหมาะที่สุดเลยนะคะเพราะป้านาถนะคะ อายุค่อนข้างจะน้อยนะคะป้านาถก็จะไม่ค่อย ได้ทันสมัยสักเท่าไหร่อ่ะนะคะก็ประมาณนี้ค่ะ add ไลน์เพิ่มเพื่อนมาทิ้งไลน์ไว้นะคะแล้วป้านาถก็ตอบขออภัยนะคะป้านาถตอบช้าค่ะช้าเรื่องช้านี่ช้าจริงๆค่ะบางวันอ่ะข้ามไป2วันป้านาถกลับมาตอบนะคะใจเย็นนะคะใจเย็นป้านาถตอบทุกคนค่ะแต่จะช้านะคะบางครั้งก็ถามมาปุ๊บบางที เห็นข้อความเด้งขึ้นที่ใช้โทรศัพท์อยู่ก็ตอบได้เลยแต่บางครั้งคือไม่ได้ใช้ โทรศัพท์ไม่ได้ใช้คอมเลยนะคะไปที่อื่นไปทำธุระอะไรเงี้ยค่ะก็ยังไม่ได้ตอบนะคะ เข้าใจตามนี้นะคะป้านาถขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะที่กรุณารับชมนะคะขอให้ทุกท่านนะคะสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะสวัสดีค่ะ